พาพี่จุ๊บไปเดินต้องใส่รองเท้าขนาดนี้เลย เพราะว่าเราไปเดินกัน ในทุกๆสถานการณ์บางทีมันก็จะมีก้อนหินอะไรที่มัน แหลมคมหน่อยเนาะหรือว่ามันก็ไม่ได้แหลมคมขนาดนั้นแต่ว่า ขรุขระใช่ขรุขระ ก็แบบ ขึ้นเนินลงเนินคือ อาจจะสมบุกสมบันได้หรืออาจจะไม่ก็ได้ ก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนเพราะว่าเคยใช้รองเท้าที่มันเป็นเหมือนกับรองเท้าเทรนนิ่งเฉยๆเนาะหรือว่ารองเท้าใส่เล่นออกกำลังกายเล่นในจิมแบบเนี้ย รองเท้าวิ่งแบบเนี้ยนะคะ ส้นเท้า สึกไปแบบโดนหิน กระแทกทะลุไปเลยก็เลยเลือกเป็น เทรลนะคะ รอบนี้มา เลือกรองเท้าที่ประมาณว่าเข้าป่าแล้วก็สามารถวิ่งได้ออกกำลังกายได้แต่ว่าจะมีพื้นที่ ทนทานหน่อยคือทนต่อความสมบุกสมบันของหินหรือว่า พื้นผิว ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวก็ไปเตรียมพี่จุ๊บแหละ แล้วก็ใช้ harness เด็กๆเขาก็จะใช้ leash อย่างเดียวนะคะก็คือสายจูงแล้วก็ผูกใส่กับ collar ของเขาอะค่ะผูกกับปลอกคอแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เป็น harness แล้วเพราะว่าที่จริงเขาฝึกแล้วนะคะเขาฝึกกันเองเนี่ยค่ะฝึกใส่สายจูงแล้วแล้วก็ฝึก ออก รับคำสั่งผ่านสายจูงแล้วทีนี้ก็เลยนานๆ เราก็เลยอยากจะเปลี่ยนมาใช้ harness เพราะเขาก็โตแล้วด้วยนะคะแล้วเขาก็ แต่ว่านานๆทีเราก็กลับไปแบบ handler บ้างเหมือนกันนะคะแบบที่เขาเรียกกันว่าแบบ leader จูงแบบ leader อะค่ะแล้วก็เราก็จะมี lead 2แบบก็จะเป็นแบบกลมนะคะอันนี้ก็จะเส้นเล็กพอดีนะคะโดยส่วนตัวแล้ว นะคะทาสผู้หญิงจะชอบใช้ตัวนี้ส่วนคุณทาสผู้ชายจะชอบใช้ตัวนี้นะคะนี่จะเป็นผ้ามันก็จะนุ่มมือหน่อย โอเค เดี๋ยวจะไปเตรียมพี่จุ๊บแล้วนะครับ นี่มาใส่ก่อน พี่จุ๊บมานี่ มานี่ ใส่เร็วๆเอ้ยขาไม่เข้าอ่ะ ไม่คลุกเลย ข้างนี้ด้วยไหนมองไม่เห็นเนี่ย เอาพี่ยังไม่ได้เปิดรั้วตาม จะไปยังไง คอย คอย นั่ง นั่ง นั่งลง คอย คอย เหตุผลที่ ชอบใช้ แบบกลมนะคะ คือเราสามารถจะ stop มันได้ ก็คือ เราจะปล่อยนะคะ หรือก็ พอรู้สึกแบบว่าตอนนี้อยากควบคุมแล้วนะคะ เอาให้อยู่หมัดเพราะว่าใกล้ถึงแยกแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาได้หยุด เราก็จะใช้อันนี้เป็นตัวช่วย stop ได้นะคะ นิดนึงนะคะสำหรับหมาตัวใหญ่เนาะ แรงเยอะ ระดับ medium หมาขนาด medium ขนาดกลางขึ้นไปจนถึงหมาใหญ่นะคะสำหรับบางคนบางท่านที่เวลาจูงแล้วกลัวแบบ น้องจะหลุดหรือว่าน้องจะดึงนะคะแล้วก็จะอยากจะเอาผูกไว้กับตัวเพื่อช่วย ให้มันมั่นคงแข็งแรงขึ้น แนะนำให้ผูกกับตรงสะโพกนะคะตรงสะโพกเพราะว่าอันนี้จะเป็นส่วนกระดูกที่ ส่วนจุดศูนย์กลางของร่างกายด้วยนะคะแล้วก็เป็นส่วนกระดูกที่มั่นคงแข็งแรงนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะปักหลัก ปักหมุดตรงนี้ได้เวลาที่น้องหมาดึงนะคะเราจะ ไม่โอนหวอยไปกับเขานะคะ